ไปเอาของดิ อยู่ในช็อปล็อกแข็งอะ ทำอะไรกันเนี่ย นัวอะไรกันเนี่ย
ลูกชิ้น
ได้เวลาทำอะไรกันอีกอะ
กินเยอะ มาอัดวิดี
อยากรู้เหรอ
มาอัดวิดีโอก็ลงเฟซบุ๊ก
อยากรู้
พวกเธอเป็นใครเนี่ย
อยู่ไหนนี่
เดี๋ยวมาเก็บข้อมูลว่า
สีแดงนั่นไง
โอ้โหเก็บซะลึกลับ
แกะเอามาดูดิ
เนี่ยเราจะเอาไปแกล้งคนแล้วนะ
แกะเอามาดูดิ
อัดวิดีโออยู่
อ๋อ
ทำไปเพื่ออะไร
ไอ้เมื่อวาน
เราจะเอาไปแกล้งคนนี่แหละ
สาวมาแช่ ลูกสาวมาแช่ดูดิ
ก็หยิบมันออกมา
เมื่อวานไง
แน่วิดิ
แข็งโป๊ก
แนววิดิแนววิดิ
อุ้ยเย็นมันคืออะไรอ่ะบอกผมเย็นเนี่ย
เย็น
มันคืออะไรเออเย็น
เย็นไหม
แข็ง
ไอ้แม่มันชอบเย็นชอบ
ชอบไหมชอบเย็นๆเหรอคะ
พี่แหม่มมันชอบ
เอาตรงนี้หน่อยไหมคะ
อ๋อเย็น
ชอบนะคะแน่หน่อยไหมคะ
แกล้งแกล้งเดอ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 
โอ้ยมันอยู่ละอ่ะต่อ เริ่มคนแรก
วิดีโอใช่ไหม
เดี๋ยวเอานี่กันดีกว่าโซนสีแดงมันโซนสีแดงเอาแนวนอนดิ
เอาแนวนอนเนี่ยนะ
โซนสีแดงกำลังฮิต
สีแดงกำลังไม่ ให้อัดวิดีโอ
ที่รักเมื่อวานไม่เดินดิ เมื่อวานไม่เดินดิเมื่อวานไม่เดิน
นี่ นี่ อ่ะเร็วต่อไปเราใครจะเป็นเหยื่อ เจไม่อัดเสียงว่าต่อไปใครจะเป็นเหยื่อ้
ได
ต่อไปใครจะเป็นเหยื่อรายต่อไป
ได้จ้ะ แม่อะไรติดคอ
<laughs>
กำลังมึนกับมันอยู่ ใช่ นี่ต้องมาถ่ายรูปด้วยเหรอเนี่ย นี่เกิดฉันทุเรศด้วยทำไมเนี่ย
พี่ต้นรับช่วง
รับช่วงหน่อย
รับช่วงเร็ว รับช่วงหน่อย
มันรู้
มันรู้เว้ยมันหนี
เราก็ไปบุกเจ๊เอาคนเดียวเดี๋ยวหน่อยไปนั่นแหละ
มันรู้ มันรู้ มันหนี
ไปเร็วไป เจ๊ไปเลยข้างนอกนี่แหละมันจะได้ไม่ต้องมีใครได้ยิน
มันหนีไปใหญ่แล้ว
เร็ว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 
เฮ้ยโทรไปไหนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมันโดนเจ๊มันโดน ให้มันไปกรีดอยู่ข้างนอกเลย
เดินเด้อ เดินเด้อมาเดี๋ยวนี้เลย
เรา กำลังจะตามหาล่าเหยื่อ
เร็ว
มันนี่เร็วเด้อดื้ออีกแล้ว
เดินมาแล้วบอกว่าทำไมอ่ะ
<laughs> เร็วเร็วโอ้ยโอ้ยโอ้ยอัดละ ตอนนี้เป็นการลวนลาม ลวนลามทางร่างกาย
ดูน้องหน่อย
เอาไปแก้มาต่อดิแล้วจับมัน
เฮ้ยอย่าพึ่งโอ้ยเดี๋ยวก่อนมันไหลมานี่แล้ว เดี๋ยวเอาออกเฮ้ย
ตกใจหมด
ดื้อจังวะ เดี๋ยวเอาออก
เหนื่อยเนี่ย คุณอะไรนะ
ดื้อจังวะ
หลุดไปถึงไหนเข้ากางเกงไปแล้ว
ฮะไม่ดื้อนะ
ใคร
อ๋อ
ใคร เป้าแตกปะเนี่ย
แต่แล้ว